สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดาว ขำมินเผยเรื่องจริงหลังถูกมองแกล้งมึนเข้าวงการ ถือเป็นตลกหน้ามึนที่เรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับดาว ขำมินซึ่งวันนี้เราจะพาไปทัวร์บ้านของหนุ่มดาวกันครับโดยบ้านหลังดังกล่าวนั้นเจ้าตัวทุ่มตังทุ่มแรงกายด้วยการขุดหลุมลงเสาเข็มสร้างบ้านด้วยตัวเองเป็นบ้านคล้ายๆน็อกดาวน์ชั้นเดียวนอกจากนี้ภายในบริเวณบ้านข้างในก็ยังตกแต่งไปด้วยของสะสมโบราณและรูปภาพเก่าๆและยังมีห้องประกอบเครื่องบินบังคับที่ดาว ขำมินชื่นชอบอีกต่างหากว่าแล้วก็ไปสอดส่องซอกแซกบ้านของตลกชื่อดังกันได้เลยไม่นานมานี้ดาว ขำมินตลกหน้าเมินเปิดใจผ่านรายการดังถามว่าสมัยก่อนลำบากมากโตที่สลัมหรือเปล่าเจ้าตัวตอบว่าครับอยู่สลัมที่กรุงเทพแถวสะพานควายเป็นบ้านสังกะสีเหมือนบ้านทั่วไปที่เป็นสลัมตอนนั้นพ่อเป็นช่างไม้แม่ก็ช่วยน้าขายกับข้าวแล้วก็มีพี่อีกสี่คนตอนเล็กๆน่าจะ หกเจ็ด ขวบผมได้ไปคุ้ยขยะหาของเล่นแต่ก็ไม่คุ้มโดนคนเก็บขยะต่อว่าถามว่าเห็นว่าตอนเล็กมีช่วงที่ขาดตังจนบ้านที่เช่าอยู่โดนไล่เจ้าตัวตอบว่าใช่ใช่เขามาคุยกับแม่ว่าให้ออกไปหาที่ใหม่คือแม่ไม่มีตังจ่ายที่บ้านจะมีตังอยู่แค่หกบาทแล้วก็นั่งทานข้าวอยู่ในบ้านแล้วบ้านที่เช่ามันทรุดลงตังก็หายหมดถามว่าตอนนั้นโดนไล่ออกจากบ้านด้วยไหมเจ้าตัวตอบว่าเขาไล่มาแล้วมาขอเขาอยู่ช่วงม.ปลายเริ่มต่อยมวยถามว่าตอนนั้นตังดีไหมเจ้าตัวตอบว่าจริงๆตอนต่อยมวยก็เลี้ยงตัวได้แต่เท่าที่จำได้ไม่ได้สักบาทต้องชนะถึงได้ตังผมน่าจะเป็นนักมวยสายธรรมะไม่เคยชนะใครเลยผมตั้งใจต่อยแต่ต่อยสู้เขาไม่ได้ถามว่าที่เห็นทั้งหมดนี้บุคลิกนี้มันเป็นตัวเราจริงๆหรือเป็น character ของเราเจ้าตัวตอบว่าจริงๆผมจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะทุกวันนี้ผมก็คิดอยากคลายความตึงกังวลผมเคยนั่งตบหัวสองวันโดยไม่นอนแต่ไม่หายผมชอบพาเพื่อนไปหาหมอแต่ตัวเองไม่ชอบเพราะต้องใช้ตังค์เคยปวดแบบเงยหน้าไม่ได้ตอนแรกคิดว่าเป็นไมเกรนแต่ไปหาหมอหมอบอกไม่ใช่น้อยคนจะรู้ว่าคุณดาวเป็นปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่เป็นผลกระทบจากการต่อยมวยตอนเล็กอาจจะคิดมากด้วยทุกวันนี้ยังทานยาอยู่ตอนนั้นหมอให้ยามาเยอะเลยบางทีก็นึกไม่ออกว่าเอาน้ำมาจากตรงไหนเปิดตู้เย็นทอดไข่เรื่องขับรถน้อยครั้งที่จะขับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ